กราบสวัสดีทุกท่านด้วยและกันนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะใน eFootball ก็วันนี้นะครับเกมอัปเดตมาใหม่ค่อนข้างเยอะเลยครับ แล้วก็มาดูกันหน่อยครับว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่กันบ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่ดูแล้วเนี่ย น่าจะเป็นแพ็คนะครับแพ็คนักเตะนะครับที่ ให้เรามาเปิดกันเนาะ เยอะอยู่นะ เยอะเยอะมากด้วยครับ <laughs> โอเคครับไปดูกันเลยครับผมอ่าเดี๋ยวไปดูแพ็คก่อนดีกว่า ไปดูกันครับว่ามีแพ็คอะไรมาครับสำหรับ Legend วันนี้นะครับ Legend ที่อัพมาใหม่นะครับ ก็เป็น แกเรตแบลลี่นะครับของแมนซิตี้นะครับ แล้วก็เดโก้ฟอร์ลันนะครับร่างแอตมาดริดเนาะ แล้วก็ โจร์จกิฟเว่นนะครับผู้รักษาประตูนะครับตำนานของแมนซิตี้นะครับ อ่าก็สามตัวนะครับ ก็ ใครสนใจก็เข้ามาเปิดกันได้นะครับแพ็คนี้นะครับ ใช้หนึ่งร้อยทองในการเปิดนะครับ ก็เปิดทุกตัวไม่ไม่การันอ่าการันตีนะครับ ไม่ได้ตัวซ้ำแน่นอนครับผม โอเค นี่ครับแพ็คต่อมาครับเป็นแพ็คของลิเวอร์พูลครับ สาวกเด็กหงส์ทั้งหลายนะครับ นี่เลยครับ เข้ามาดูกันหน่อยครับว่า มีใครบ้างนะ นี่เลยครับนำทัพมาโดยมูฮัมเหม็ดซาลาห์อลิสซอน ฟันไดมาเน่นะ อ่าโรเบอร์สันครับ ฟาบินโยเฮนเดอร์สัน แล้วก็มาเตสนะครับ ก็ใครเป็นสาวกลิเวอร์พูลนะครับ เข้ามาจัดกันได้นะครับ สำหรับแพ็คนี้นะครับ อ่า แล้วก็ แพ็คนี้เดี๋ยวนะ สไตล์ อ๋อไม่ได้น่าจะไม่ได้บอกนะว่าจะเป็นสไตล์ไหนนะครับ อืม quick counter เนาะน่าจะ quick counter ทั้งทีมครับ นักเตะน่าจะเป็นสไตล์ quick counter ทั้งทีมนะอ๋อใช่ใช่ครับเป็น quick counter ทั้งทีมแล้วก็ ให้มาที่แปดสิบทุกตัวเลยนะครับ อ่าใช่ครับให้มาที่แปดสิบทุกตัวเลยครับก็คือแปดตัวนี้นะครับ เป็นสไตล์ quick counter นะครับของลิเวอร์พูลนะครับก็ quick style เริ่มต้นที่แปดสิบเลยนะครับถ้าใครเปิดได้ก็เอาไปเล่นกันได้เลยนะ เพราะว่า quick style ที่แปดสิบแล้วนะครับ โอเคอันนี้แพ็คอันเก่านะครับ นี่อันเก่านะครับ นี่ครับ อ่า Player of the Week นะครับของทีมชาตินะครับ อ่าใช่ครับของทีมชาติมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนะครับ เยอะอยู่นะครับ เชฮานูรูครับ นี่ครับ เจ้าหนูจูดเบอร์ลิงแฮมครับโอ้โหอายุสิบแปดปีนะครับทีมชาติอังกฤษนะครับ เป็นสไตล์อ๋อ long ball counter นะเป็นสไตล์ long ball counter นะครับ อืมน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับแพ็คนี้นะครับจะต้องใช้อ่าเหรียญนะอ่า เหรียญดาวเปิดนะครับ Nominating Contract ก็คือเหรียญดาวนะครับที่เขาแจกเรามานะครับ เนี่ยครับ เหรียญดาวนะครับ เป็นห้าดาวเนาะ อันนี้เป็นห้าดาว ใช่ครับ อ๋อสี่ดาว จูดเป็นสี่ดาวครับ โอเค ก็ใครอยากได้ก็ลอง ลองเปิดดูได้นะครับ แพ็คต่อมาครับ European Club Championship นะครับ ก็คือเหมือนแพ็คยูฟ่านั่นเองครับง่ายๆเนาะ เหมือนแพ็คยูฟ่านะครับ ซาร่ามาอีกแล้วครับ โอ้โห พลาดไม่ได้ครับตัวนี้ ซาร่าเบนเซม่านะครับ เลวาน คูตัวนะครับ คาเซโลนะครับ ก็ใครชอบนะครับ ก็มาจัดกันได้ครับ ใช้เหรียญดาวเปิดเหมือนกันนะครับ สำหรับแพ็คนี้เนาะ แปดตัวนะครับ เป็นห้าดาวหมดเลย อ่าใช่ครับ เป็นห้าดาวหมดเลยนะครับ ก็ใครชอบนะครับแพ็คนี้นะครับ เป็นแพ็คอ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็มาเปิดกันได้นะครับ ถ้าใครมีเหรียญห้าดาวนะครับ แพ็คต่อมาครับ เป็นแพ็คอ่า European Master Cup นะครับ ก็น่าจะเป็นแพ็คยูโรป้านะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับ แพ็คยูโรป้านะครับดีแคนไลท์ใช่ไหมเนี่ย ดีแคนไลท์ครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงครับ โอ้เล่นได้หลายสไตล์นะครับ ถ้าอย่างนี้ เจ็ดสิบ long ball counter เจ็ดสิบ นะครับ น่าสนใจเลยครับดีแคนไลท์ก็ใช้กี่ดาวครับเนี่ยเอาดีแคนไลท์ห้าดาวเหมือนกันนะครับ ห้าดาวเหมือนกันก็นี่นะครับ ตามนี้เลยมีตัวอะไรบ้างนะครับ ใครชอบตัวไหนก็มาจัดได้เลยครับ ใช้เหรียญใช้เหรียญดาวเปิดเหมือนกันนะครับ ใช้เหรียญดาวเปิดนะครับ ก็ สุดต่อมาก็เป็น เจลีกนะครับ Player of the Week ของ เจลีกนะครับ ใช้เหรียญแค่เหรียญสองดาวกับเหรียญหนึ่งดาวนะครับ ใครมีก็มาเปิดได้นะครับ มีสิบเอ็ดคนเนาะ โอเค ก็พวกนักเตะพวกนี้นะครับ คือถ้าเรามีห้าดาวใช่ไหมครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ เลือกได้เลยว่าเราอยากได้ตัวไหนนะครับ ก็เลือกกดได้เลยนะครับ ไม่ต้องสุ่มนะครับ เลือกได้เลยนะครับ โอเคครับ อ่านี่แพ็คบาเยิร์นมิวนิกอันนี้ผมไปเล่น เล่น quest มานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับแพ็คมาใหม่นะครับ อ่านี่ครับ e-point นะครับ e-point ของเรานะครับ ดูครับว่ามีนักเตะเข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับเป็นอ่าจอห์นสโตนนะครับ แล้วก็หลุยส์ดีอาร์ตนะครับ โลเซนโซนะครับโอ้โห ก็ใครชอบนะครับ มาจัดได้เลยนะครับ จอห์นสโตนนะครับ น่าจะเป็นการ์ด future เนาะน่าจะใช่ครับ น่าจะเป็นการ์ด future พอดูจากพื้นหลังแล้วคงจะเป็น future ครับ นี่ครับดีอาร์ตครับน่าสนใจนะครับตัวนี้ หรือดีอาร์ตนะครับ น่าสนใจเลยนะ ก็ใครมีเหรียญ eFootball นะครับหรือเหรียญเนี่ยสีชมพูนะครับ ก็มาแลกกันได้นะครับ ก็ใช้ ห้าพัน เหรียญนะครับ ต่อ หนึ่ง ตัวนะครับ ถ้าใครสนใจตัวไหนก็เข้ามาเลือกกันได้เลย โอเคครับ เราไปดูกันต่อครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ เรามาดูแพ็คกันเลยดีกว่า นี่ครับ อือหือแพ็คเนย์มาร์กับแพ็คเมสซี่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ส่วนใครจะเข้าแพ็คนะเข้าในนี้อันนี้นะครับ นี่ครับที่เป็นรูปแพ็คหลายๆอันนะครับ กดเข้าไปเลยครับ อืม แล้วก็กด Objective ครับ อ่า มาดูครับว่าอะไรมีอะไรกันบ้างนะครับ อืม อะไรเนี่ย Volume Special นี่ครับ แพ็คเมสซี่นะครับ เดี๋ยวสองแพ็คข้างหน้าเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังเนาะ แพ็คเมสซี่นะครับ โอ้โหเดี๋ยวผมเข้าไปดู โอ้โห การ์ดโคตรเท่ เท่มาก เท่มากนะเมสซี่ผมว่า โอ้โห เกินต้านจริงๆผมว่านะ เมสซี่ รูปสวยมากนะครับ ดูครับ เป็นสีทองนะครับ เข้าใจทำมามากครับ ก็เมสซี่ร่างนี้นะครับ เลเวลตันที่เลเวลเจ็ดนะครับ ก็ไม่ต่างจากตัวไอคอนนะครับ เลเวลตันที่เจ็ดเนาะ แต่ว่านี่ครับเขาเขียนข้างล่างว่า เอฟ ซี Barcelona สิบแปดขีดสิบเก้า นะครับ Limited นะครับ ก็เป็นเมสซี่ตอนซีซั่น สิบแปดของสิบเก้านะครับ สิบแปดทับสิบเก้า นะครับ เป็นการ Limited ด้วยนะครับ โอเค เราไปดูเขามีใครมั่งนะครับ มีโหโซเลสนะครับ มาตินเนส ลามอส ดิมาเรียนะครับ เดอเปา อ่า โรมิโอนะครับ มาตินเนส ใครครับเนี่ย ปาราเดสนะครับ เซโกโรเบโตนะครับ แล้วก็ลาซินี่นะครับ ก็ดูๆแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นนักเตะที่เคยเล่นกับเมสซี่ด้วยนะ ใช่ครับ น่า น่า น่าจะใช่นะครับ เป็นทั้งทีมชาติแล้วก็สโมสรเนาะ อืม น่าจะใช่แหละผมว่านะ ทั้งทีมชาติทั้งสโมสรที่เคยเล่นด้วย เล่น เล่นร่วมกันกับเมสซี่นะครับ ก็เอามาเหมือนเป็นเพื่อนกันอะ <laughs> เอาลงประมาณนั้นเหมือนเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็แพ็คนี้แพ็คละ สองพัน เหรียญ eFootball นะครับ เหรียญหรือเหรียญทองนั่นเองนะครับ โอเค อ่ะ ไปดูเนย์มาร์บ้างครับ เนย์มาร์ เนย์มาร์ อ่ะกดเข้าไปดูเลยนี่มาโหการ์ดนี่มา หล่อหล่อนะครับหล่อเลย มีลายเซ็นด้วยนะเมสซี่ก็น่าจะมีลายเซ็นเหมือนกันนะ อือหือ ยั่วยวนมากครับแพ็คเนย์มา <laughs> ก็เป็น อ่าสโมสรปารีสนะครับสิบอ่าฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับก็ limited นะครับ เป็น Creative Playmaker นะครับไม่ใช่ ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ Pacific Pacific ยิง Wing นะไม่ใช่ Pacific Wing นะครับ อืมเป็น Creative Playmaker นะครับอืม โอเค สวยนะเนย์มาร์ก็ สวยนะ เท่มาก ก็มีอลิสซอนนะครับคาเซมิโลมาควินออสเวรัตติริชาริสันคาวานี่นะ เอ็มบับอ่าไม่ใช่ คิมบับเบ้ครับเอ็มบับเบ้ใช่เลย <laughs> ลูคัสมูล่านะครับแล้วก็คูตินโยมาเชโลนะครับมาเซโลโอเค ก็นั่นแหละครับน่าจะเป็นนักเตะที่เคยเล่นกับเนย์มาร์เช่นเดียวกันกับเมสซี่นะครับ เท่มากเลยนะการ์ดการ์ดธรรมดาผมว่าก็เท่แล้วนะ เนี่ยดูดิ นี่เป็นการ์ด future ใช่ไหม ถ้าอย่างนี้ก็ต้องเป็น future อ่าใช่ครับการ์ดไทยการ์ดไทยนะครับเป็น future นะครับการ์ดแบบนี้เห็นไหมครับ บอกข้างล่างครับเป็นการ์ด future นะครับ โอเคครับแพ็คละ สองพัน ทองนะครับ สองพัน ทองนะอ่ามันมีรู้สึกจะมีสไตล์บอกด้วยใช่ไหม อ่าอ่านักเตะเป็น position game นะครับ ของเมสซี่นะครับแพ็คเมสซี่เป็น position game นะครับแล้วก็ให้ค่าทีมสไตล์มาอยู่ที่แปดสิบนะครับก็คือ position แปดสิบนะครับแล้วก็ มี อี เอ็กซ์ พี สี่พัน อีก สิบห้าใบนะครับที่ให้มาในแพ็คด้วยนะครับ อ่ะเราไปดูของเนย์มาร์ครับ เนย์มาร์เป็นสไตล์ out wide นะครับ out wide แล้วก็ทีม play style ให้มาแปดสิบเหมือนกันครับ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี สี่พันสิบห้า ใบนะครับโอเคเหมือนกันนะครับ ก็ใครชอบแพ็คไหนก็จัดเลยนะครับ โอ้โห ผมว่าส่วนตัวผมเลือกยากครับ <laughs> มีเหมือนกันนะครับทองแต่ว่าไม่รู้จะตัดสินใจเลือกแพ็คไหนดีนะครับ <laughs> โอ้โห ยั่วยวนมากครับแล้วก็ต่อไปครับมาดูเป็นแพ็ค full สโมสรนะครับ ที่ทางเกมนะครับอัปเดตมาให้นะครับที่เรา สามารถเลือกซื้อกันได้เลยครับว่าเราชอบสโมสรไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูสโมสรแรกเลยครับ สโมสรแรกเป็นบาร์เซโลนาครับอันนี้จะมีการ legend ให้ด้วยใช่ไหม นี่ครับอาซูฟานตินะ อ่าบาซ่าก็เป็น play style เป็น position game นะครับอ๋อแล้วก็ให้มา team style ให้มา แปดสิบ เหมือนกันครับ แล้วก็การ์ด อี เอ็กซ์ พี สี่ สี่พัน นะครับ สิบห้า ใบเหมือนกันนะครับ อืม ก็เหมือนแพ็คเนย์มาร์กับเมสซี่นะครับ อือหืออันนี้ฟาติ อ๋อ มีมีลายเซ็นด้วยนะ ฟาติมีลายเซ็นด้วยนะครับ เหมือนเนย์มาร์เมสซี่เลยนะครับ นี่ สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ การ์ด legend นะครับ เป็นการ์ด legend นะครับ ก็ใครชอบบาร์ซ่านะครับ สาวกบาร์เซโลนาก็มาจัดได้เลยนะครับ ก็ full team นะครับ สามารถเอาไปเล่นได้เลยนะครับ มี position อยู่ที่ แปดสิบ ทุกตัวนะครับ โอเคครับ ต่อไปบาเยิร์นมิวนิกครับ บาเยิร์นมิวนิกเป็น quick counter นะครับ แปดสิบ ทุกตัวเหมือนกันนะครับ team style แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี สิบห้า ใบเช่นเดียวกันนะครับ อืม เริ่มมาที่อุปาเบกาโน่นะครับ วัยรุ่นกองหลังของเรานะครับ การ์ดสวยนะ ผมว่า ได้ legend นะครับ หนึ่งแพ็คหนึ่งคนนะครับ ก็คือเนี่ยครับเป็น ตามนี้เลย โอเคครับ สาวกบาเยิร์นก็มาจัดได้นะครับ ต่อไปนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอกดเข้าไปดูหน่อยครับ เป็น Quick Counter นะครับ แล้วก็ team style เริ่มที่ แปดสิบ นะครับ แล้วก็มีใบ อี พี สี่พันสิบห้า ใบนะครับ นี่ครับ มาคัสแรชฟอร์ดของเรานะครับ เป็นการ์ด Legendary นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นอ่า play style เป็น Pacific Winger นะ สไตล์ปีกนะครับ มีโรนัลโดนะครับ บูโน่นะครับ ลุคชอนะครับ วาราน เดเคอาร์นะครับ ซานโช ป็อกบา นะครับ เฟส แล้วก็แม็กควาย แล้วก็วานบิซาก้านะครับ ก็ ก็ดีนะครับ ทั้งทีมเล่นเล่นได้เลยนะ ถ้าเราซื้อแพ็คนี้ไปเราก็ไปเล่นเลย แล้วก็ไปอัพค่าพลังนักเตะเอานะครับ ค่า team style นะครับ แล้วก็เลเวลนักตัวนักเตะนะครับ ก็เล่น full team ได้เลยนะครับ ใครชอบ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อย่าพลาดนะครับแพ็คนี้นะครับ โอเคครับ ไปดูแพ็คต่อไปครับ อาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลเป็น position game นะครับ เป็น position game อ๋อ ซาก้านะครับ ได้การ์ดซาก้าเป็น legend นะครับ ซาก้านะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ legend ครับ เป็นการ์ด future ครับ ไม่ไม่มี legend นะครับ ใช่ไหม ใช่ใช่ไม่มี legend ครับ เป็นการ์ด future หมดเลยนะครับ ทั้งแพ็คนะครับ อ่า position game โอเคครับ แล้วก็ได้ training อ๋อ ได้ training แค่เจ็ดใบนะครับ ได้ training แค่เจ็ดใบนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับ อ๋อ นี่ หนึ่งพันห้าร้อย ทองนะครับ อืม หนึ่งพันห้าร้อย ทองนะครับ แล้วก็โรม่านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ทองเหมือนกันนะครับ เซลติกนะครับ โมนาโกนะครับ กาลาตาสลายนะครับ อือหือนี่ครับแมนซิตี้ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เป็น position game นะครับ อืม การ์ด training สี่พันเจ็ดใบนะครับ พันห้าเองนะครับ แมนซิตี้นะครับ โอ้โห แต่ทำไมการ์ดมันแปลกกว่าแพ็คอื่นเลยครับเนี่ย การ์ดมัน ทำไมเหมือน <laughs> legend เลยนะ ผมว่าแพ็คแมนซีสวยนะ เนี่ย ดูมันทำไมไม่เหมือนแพ็คอื่นนะครับ ดูดิ เออ สวยนะ ผมว่าสวยนะครับ นำมาโดย The Boy นะครับ โฟเดน ดีแอดนะครับ ลาป็อกนะครับ แล้วก็เมดาโดซินวานะครับ เอนเดอร์สันนะครับ กุนโดกัน คาเซโล โรดี้ อ่า เจซุสนะครับ สเตอร์ลิงนะครับ ก็เล่นได้เลยเช่นเดียวกัน เป็น full pack เลยนะ แมนซิตี้ก็น่าสนใจนะครับผมว่า สวยนะ ผมว่าสวยนะ การ์ดเขาเท่มากเลยนะ แมนซิตี้นะ หนึ่งพันห้าร้อย ทองนะครับ ก็ใครชอบทีมไหนก็มาจัดได้นะครับ ส่วนแมนยูนะครับ บาเยิร์นนะครับ แล้วก็บาร์เซโลนานะครับ แพ็คละ สองพัน ทองนะครับ เนย์มาร์เมสซี่นะครับ ส่วนผมยังเลือกไม่ได้นะครับว่าจะ โอ้โห อยากได้แพ็คไหนนี่คือยั่วยั่วยวนทุกแพ็คนะครับ <laughs> บอกเลยนะครับ โอ้โห กะมาดูดทองเราชัดๆเลยฮะ ก็ แพ็คทั้งหมดนี้นะครับ อยู่กับเราไปอีกประมาณ ห้าสิบสี่ วันนะครับ ก็เหลือประมาณ เกือบสองเดือนนะ เกือบสองเดือนนะครับ ก็ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ อยู่อีกเราเกือบสองเดือนนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะ ก็ค่อยๆตัดสินใจนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ ส่วนสไตล์ ของเนย์มาร์กับเมสซี่นะครับ เราเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ทางเกมตั้งตั้งมาให้เลยนะว่าเป็นสไตล์ไหนนะครับ เมสซี่เป็น position นะครับ แล้วก็ เนย์มาร์นะครับเป็นเอาไวเนาะ เป็นเอาไวนะครับ ก็ใครชอบแบบไหนก็ลอง เลือกดูนะครับ แล้วก็ บอกกันด้วยครับว่าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็การอัปเดตใหม่นะครับของ eFootball สองพันยี่สิบสอง ของเรานะครับ ก็มีแพ็คมาให้เปิดเยอะมากเลยนะ ผมเลือกไม่ถูกนะถ้าเป็นผมอะ <laughs> เพราะอยากได้ทุกแพ็ค <laughs> อยากได้ทุกแพ็คเลยนะครับ แล้วดูเนย์มาร์กับเมสซี่ครับ โคตรเท่ การ์ดเท่จัดเลยนะครับ ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะ ว่าจะเลือกแพ็คไหนนะครับ เดี๋ยวขอ ตัดสินใจก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะเลือกแผนไหนนะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตใหม่นะครับของ eFootball นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth